มา หน้าเจ้านวลสว่างป่านดวงอีเกิงโอเค ทุกคนเราก็สุ่มเผ่าไปแล้วนะ โอ้สุ่มเผ่าอะไร เราก็สุ่มเผ่าไปแล้ว เราก็ได้เผ่ามิงมานะครับผมเดี๋ยวไปดูตอนสุ่มก่อนไป อุ้ยหยอกหยอกอย่าพึ่งวันนี้เราจะทำเผ่ามิงเออเราสุ่มเผ่าเราจะทำอะไรล่ะ เราสุ่มเผ่าแล้วเราก็ต้องทำเผ่ามิงสิ เราก็ได้เผ่ามิงมาแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวไปดูตอนสุ่มก่อนนะไปเลย โอเคมา ต่อเลยดูคลิปมาแล้วใช่ไหม ดูคลิปแล้วเราก็ไปดูกันต่อเลย เดี๋ยวขอขออนุญาตเก็บกล่องก่อนโอเคมาผิดทางโอ้มาถูกทางแล้ว เออเบอร์นี่หน่อยนะไม่นี่หรอกมาก เผื่อได้กุญแจหนวดดำขอลองเก็บดูก่อนนะ อ่าชิต มันเก็บไปแล้วนะ ตรงนี้นะทุกคนมันจะมีกล่องสามกล่องให้เก็บนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปรับเคสที่เกาะกรีนโซนกันก่อนเลยนะ เกาะกรีนโซนนี่ก็จะเป็น เกาะต้นไม้รกรุงรังนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคนะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องสำหรับใครที่จำที่ไปรับ quest ไม่ได้นะครับผม แล้วก็มาที่นี่เลย เดินมาตรงนี้เลยนะเนี่ยนะ ตรงตรงมาตรงนี้ปุ๊บ มันจะอยู่ที่ตรงจุดฟูจิโทระตรงนี้ เราก็หันซ้ายมาปุ๊บ เราก็จะเจอกล่องตรงนี้แล้วเราก็เก็บ เก็บมาได้เงินหกพันแล้วก็มาตรงนี้เห็นไหม
Wow.
เห็นไหมทุกคน เราก็จะเจอกับไอ้แว่นนี้แล้วนะ เออ กับไอ้แว่นนี้นะ คือตอนนี้เรายังไม่มีเผ่ามิ้งตรงนี้นะเนี่ยนะ ตรงนี้นะ มันจะเป็นเผ่ามิ้งนะ เป็นชื่อขึ้นมานะ โอเค ไม่รู้ว่าเงินหรือเฟกเมนต์จะพอหรือเปล่านะ เราก็กด กดสวัสดีสวัสดี มันปรากฏตอนที่ฉันยังไม่ปลดล็อกศักยภาพของคุณเลย หากคุณกำลังหาพลังมากขึ้น ฉันต้องการให้คุณนำสามดอกไม้ที่แตกต่างกันที่กระจายไปทั่วแผนที่ทั้งหมดมาให้ฉันนะจ๊ะ โอเค ฉันจะทำกลับมาเมื่อคุณพบพวกเขา โอเค ก่อนอื่นที่แรกที่เราจะหานะก็คือที่ตรงนี้นะ คือมันจะเป็น โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ เราจะหาดอกสีแดงก่อนนะ เดี๋ยวดอกสีเหลืองเราจะหาตอนสุดท้ายนะ ตอนนี้อยากให้คนมาฆ่าเราก่อนเลย ก่อนที่เราจะได้ดอกไม้ครบนะ คือมันอันตรายมากทุกคน ถ้าเราได้ดอกไม้ครบแล้วใช่ไหมมีคนมาฆ่าเราหูย เสียเวลามากเลยนะ เอ่อ ดอกสีเนี่ย ดอกสีน้ำเงินนะหายากมาก บอกเลย ที่แรกเราก็หาไปแล้วที่เกาะกรีนโซน เกาะต่อไปที่เราจะหา นั่นก็คือเกาะนี้เลย แล้วเกาะนี้เออเป็นเกาะไหนอ้าวโอเคโอเค เราจะไม่ตอบโต้เขาเขาฆ่าเรา โอเคเราให้เงินไปเงินฟรีหนึ่งหมื่นให้เขานะ นี่โอเคเงินเอ่อภาคหมามีหนึ่งหมื่นนะเราไม่ได้รวยอะไรหรอกนะแค่ เราเอ่ออยาก พี วี พี นะครับผม เราก็จะไปหาตรงไหนนะดอกสีแดงโอเคโดนบนปราสาทโดฟานะตอนนี้เราใช้ไอ้นี่ไงมันก็เลยไม่สะดวกในการเดินทางสักเท่าไหร่จะไปล่างก็เฉียดไปล่างก็คือ มันใช้ได้แค่ท่าเดียว ท่าเดียวในการที่มันจะกระโดดได้นะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องนะแต่ไม่ไม่มันไม่เกิดครับตอนนี้ เออมาปราสาทโดฟาทำไมอ๋อมาเก็บดอกไม้ดอกไม้มันจะเกิดตรงนี้แต่มันไม่เกิด ถ้าอย่างนั้นเราก็มาตรงนี้ มันจะเกิดหรือไม่ก็ไม่รู้ เฮ้ย ทำไมไม่เกิดอ่ะ แล้วมันไปเกิดตรงไหนเนี่ย โอเคโอเคใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ ใช่ไหมวะไม่ใช่นะ แต่มันจะอยู่บนนี้ ผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นดอกสีแดงหรือเปล่า ดอกสีแดงหรือดอกสีน้ำเงินอะ ไม่รู้ว่าตรงนี้เราไม่ได้ใช้การไม่ขนาดนั้น ไม่เกิดอะทุกคน อะไรเนี่ยผม ทำไมมันไม่เกิดเนี่ย แล้วมันเกิดที่ไหนเนี่ย ผมรู้แค่นี้ แล้วเราไปเกาะกรีนโซนใหม่เผื่อมันเกิด เกาะกรีนโซนไปทางออกมาผิดทาง สุดยอด สุดยอด เล่น blox fruit มาจะเป็นเดือนแล้ว ยังจำทางไม่ได้เลย มีดอกไม้เกิดแถวนี้ไหม โอเคมาถึงแล้วแต่มันไม่มีดอกไม้เกิดทุกคน มันจะเกิดตรงไหนเนี่ย ตรงนี้มี โอ้ นี่ไงทุกคน เจอแล้ว ว้าว ดอกสีแดง ว้าว ดอกสีแดง โอเค เก็บเลย เก็บมา เก็บสิ โอเค ได้มาแล้วทุกคน นี่ ดอกสีแดงนะครับผม
Wow.
เดี๋ยว เก็บดาบก่อน เก็บดาบ โอเค ได้ดอกสีแดงมาแล้วนะทุกคน นี่
Wow.
เดี๋ยวเราจะ
Wow. Wow.
ฟาร์มเอาดอกสีเหลืองรอแล้วกันนะ ฟาร์มดอกสีเหลืองรอเอา รอเอาสีน้ำเงินนะ โอ้ ได้แล้วทุกคน โอเค เราได้มาแล้วนะครับทุกคน ว้าว สุดยอดไปเลย นี่นะผม ดอกสี เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าดอกสีเหลือง ใช่ ดอกสีเหลือง ดอกสีเหลือง เย้ โชว์ โชว์ นี่ ดีใจ ดีใจจังเลย เออ <laughs> อะไรเฮ้ย เขาลอยได้หรือเปล่า โอเค โอเค ไม่ใช่ เขาน่าจะหาเหมือนเราปะ ไม่ ไม่น่านะ เดี๋ยวเราไป อะไรอ่ะ ตัดภาพไปตอนกลางคืนเลย โอเค ผลไดมอนด์ โอเค มีแล้ว โอเค โคตรเกลือ มันเกลือกว่าผลบอมอีกนะ ทุกคน เอาให้ เอาให้คน โอ้ไม่มีใครดูจนเลย เอิ่ม เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เอาไป วางไว้ซื้อคนไทยด้วย ไปไปไป ไปหาผลมืด ไม่ใช่ เรียกว่า อืม ดอกไม้สีน้ำเงิน ไปกันเลย มันเกิดตรงบนนี้หรือเปล่า หรือว่าตรงไหนอ่ะ จำไม่ได้ทุกคน ผมรู้ว่าแค่จะมีเกาะซอมบี้กับเกาะอูซบ ผมรู้แค่นี้นะ แล้วก็เกาะน้อยนะครับผม โอเค เรามาถูกทางแล้วจะไปไหนเนี่ย เกาะซอมบี้อยู่ทางนี้ครับ จำได้ ใช่ไหม นั่นนะ ดอกไม้ก็อาจจะเกิดตรงนั้นแล้วก็เกาะซอมบี้นะแบบตรงนั้นนะ ไปดูเลย ไม่ครับโอ้โอ้โอ้ลืมลืม ชิดลืมว่าไม่ได้ใช้เผาเงือกตาย ชิดโอ้โหลืมว่าไม่ใช้ใช้เผาเงือกเผาเงือก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตายเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เอามือไปกดตรงเผาเงือก อ้าวว้าวโอ้เน็ตช้าว่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่นะตรงนี้ไม่เกิดนะครับทุกคนถ้าอย่างนั้นเราก็ไปตรงนั้นเลย ทางเข้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ทางนี้โอเค ตายแน่โอเคไม่ตาย อู้ว้าว โอเคแล้วมันก็จะมี ทางขึ้นใช่ไหมมันน่าจะเกิดอยู่บนนี้ ทางขึ้นก็จะโอ้โหอยู่ไหนเนี่ยทางขึ้นเมื่อกี้เห็นแล้วโอเค โอ้โหมันไม่เกิดนะเดี๋ยวเอากล่องก่อน เก็บ โอเคมันไม่เกิดนะทุกคนไหนล่ะทางลงอ่ะ โอ้ขึ้นยากลงยากมาก โอเคมาแล้ว โอ้โห เกือบไปแล้วไง เกือบแล้วไง ถ้ามันไม่เกิดตรงนี้แล้วมันจะเกิดตรงไหนวะ ผมไม่รู้แล้วทุกคน เอาเกาะอุซบไง อุซบไปทางไหนเนี่ย เกาะอุซบทางนี้หรือเปล่าทางทาง อ๋อเรือเราเรือใช่ไหมวะทางนี้เปล่า ใช่แหละทางนี้แน่แน่ ทางนี้แน่นอน โอเคไปเลยขึ้นขึ้นมาป๊อป ถ้าใช้หมัดอิเล็กโตมันจะง่ายขึ้นมากเลยนะ แต่ผมทำเอ่อ ขาดำ วี สอง ไง ตรงไหนวะ มันไงทุกคนเราเห็นเกาะอุซบละ ปืนอุซบน่าจะสู้ปืนพิษของผมไม่ได้นะ เกาะอุซบก็ไม่เกิด สุดยอดเลยทุกคน
Wow.
แล้ว มันจะไปอ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้โหเกือบไปแล้ว มาเกิดอะไรขนาดนี้วะ โอ้ทุกคนต้นปกติผมจะเห็นมันเกิดอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหเกือบไปแล้วทุกคน โอ้โห เกือบตายแล้วไงเออไม่ใช่เกือบตายเขาเรียกว่าเกือบ เกือบอ่าเกือบเกือบไม่ได้เกือบไม่ผ่านนี่ โอเค เดี๋ยวเราไป ที่เกาะกรีนโซนกันเร็วมาทางนี้สิใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ไปเลยไปเกาะกรีนโซนไปเลย เร่ง speed บูทคิง เอ้าเฮียเฮียเอ้าตายไปไปจุ๊บเฮ้ยตามมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำเผาอยู่เพื่อนเพื่อนทำเผาอยู่นะทำเผาอยู่ครับเพื่อนเพื่อนทำเผาเว้ยอีทำเผาอยู่อีตามมาทำไมไม่ตามใช่ไหมตามตามตามไม่ตาม มันตาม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 ตึงตึงเตี้ยมตึงโป๊ะเจ็ดสมอเต็มเต็มมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันตาม ตามเลยทุกคนโอเคไปเลยแว่นโอเคไปเลยแว่นเสียงอันตรายมากมายจ่ายห้าแสนคนแบบว่าก็มาโอ้โหได้แล้วครับผม เผาได้ไปพัฒนาการแล้ววิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม น่าจะวิ่งเร็วขึ้นปะ โอ้ซอยยิกยิก โอเคต่อไปเราจะไปเกาะทานตะวันใช่ไหม ไม่ใช่เกาะทานตะวันดิเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงทานตะวันอะตรงนั้นอะเออบอส บอสทานตะวันบอสดอกไม้นะเออไป แล้วเราก็วิ่งรอบๆมาตรงนี้ใช่ไหม ใช่แหละ น่ะนี่ช้ามากทุกคน น่าจะมาตรงนี้อ่ะ แล้วก็น่าจะเข้าตรงนี้ ใช่ด้วยเออโอเค แล้วเราก็จะเจอกับไอ้เยโร่นะครับผมเยโร่พระ พระตัวนี้นะครับผมโอเค กดคุยไปเลย สวัสดีอะเฮือท่าน มาเริ่มกันเลยอะไรนะ ฉันอะไรไม่รู้ลูกชายของ อาร์ ไอ พี ฉันผู้โชคดีน้อยกว่าฉัน เพื่อช่องจุดอะไรเนี่ยช่วงช่วงช่องมาช่องอะไรวะช่องจุดแข็งที่สร้างหรือเปล่าสร้างจุดแข็งที่ซ่อนจุดซ่อนช่อง ใช่เด็กน้อยฉันรู้ว่าสิ่งที่จะต้องทำต้องสับสนสำหรับคุณ แต่ถ้าแต่ข้าถูกส่งมาที่นี่โดยพระเจ้า นั้นเพื่อสอนคนที่หาภูมิปัญญาของฉันเพื่อที่จะทำให้การแข่งขันแกร่งขึ้นฉันเริ่มสนใจแล้ว As more mass more mass อ่ะหากล่องสามสิบกล่องใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เขาบอกให้เราไปทำอะไรเนี่ยหากล่องโอ้โห เอาเขาฆ่าเลย ฆ่าเลย ฆ่าเลย เออฆ่าเลย การนำเผานี่มัน เสียค่าหัวด้วยนะผมเสียไปสองหมื่นแล้วเนี่ย เออเฮ้ยมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยโอเคไป เก็บกล่องสามสิบกล่องใช่ไหมโอเคกล่องที่หนึ่ง สองคือผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเก็บกล่องเลยนะสองละ สาม สี่ห้าหก เจ็ด ก็แปด เก้า เก ก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค อ่ะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด มีคนเก็บ สิบเก้า สี่ ยี่สิบสิ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม โอ้โหย ทุกคน ชิด ยี่สิบสี่ ได้อัน เอ่อ ได้ที่เปิดหนวดดำเว้ย ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหม โอ้โห ทุกคน ยี่สิบสี่ โอ้ย ก็ในงานเนี่ย เออ ก็มาหาเก็บกล่องเอาเงินไง ก็มาหาเก็บกล่องเอาเงินแต่ ได้กุญแจหนวดดำ ก็ไม่ได้ดีใจอะไรหรอกนะ เออ ยี่สิบเก้า เพื่อ เพื่อความชัวร์สามเอ็ด เผื่อ สามสี่ โอเค สามสิบเอ็ด โอเค น่าจะได้แล้วนะทุกคน สองล้านไป ใช่ไหม ใช้เท่าไหร่นะ อ่า น่าจะ <gasps> สองล้านปะ ใช้สองล้านหรือมั้ง เกือบเลยแล้วไง ไม่ มุก มุก โอเคมา ท่าน ยังไม่สามสิบอีกเหรอ หรือว่าต้องไปตีไอ้ โดฟาวะ ต้องไปตีโดฟาปะ แต่ผมไม่เสกหรอกนะ หนวดดำผมจะเอาไปทิ้งแล้วเนี่ย ผมจะเอาที่เสกหนวดดำไปทิ้งแล้วนะ สงสารเฉยๆก็ เรียบร้อยครับผม เราเก็บกล่องก่อนดี เก็บกล่องเลยแล้วก็ หรือว่า ลอง ลองตีโดฟาก่อนก็ได้มันเกิดไหม โดฟาเกิดอยู่ โอเค โอ้ฉันจะไป ซ้อมเออ โอเคครับผม ให้ ให้ อี เอ็กซ์ พี มาหกแสนนะผมก็ถือว่าได้อยู่ ต่อไปแล้วก็ไปเลยนะ ไปเกาะทานตะวันน่าจะไปทางไหน ทางนี้ นี่เดี๋ยวลงนะ โอเค ฉัน ว้าว ทุกคนออก ได้แล้วทุกคน สองล้านห้าแสนนะครับผม รวมๆแล้วเราก็จ่ายไปเลย เผ่าของคุณได้วิวัฒนาการขึ้นมาแล้วนะครับผม เออ เงินก็เหลือสามล้านบาทนะครับผม ความว่องไว อุ้ย แปลไทยให้ด้วย สุดยอด ลอง ลอง ลองดู ตอนนี้เราวิ่งประมาณนี้นะ อุ้ย เรามีหางแล้ว ตอนนี้เรามีหางแล้ว นี่ดูดิ มีหางแล้วทุกคน นี่มีหางแล้วน่ารักตะมุตะเมาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไม่ใส่ ใส่อันนี้ <laughs> เพิ่มร้อยสามสิบเลยนะบ้าหรือเปล่าเว้ย วิ่งธรรมดาวิ่งแบบ นี้ก็ถือว่าอุ้ยเร็วอยู่นะทุกคน เร็วอยู่นะดูดิ แต่ถ้าเราเติม skill เข้าไปปุ๊บ อุ้ย นี่เร็วมากทุกคน เอ๊ะ ลองใหม่ลองใหม่ ใส่ item นี้ดู หมวกโลกสามนะผม เดี๋ยวรอมัน cooldown ก่อน รอ cooldown รอ cooldown นับหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคได้นะทุกคน อ่ากดเลยปุ๊บ โอ้ โอ้โห งูเลื้อยโอ้โหโคตรเร็วทุกคน โอ้โหครสเร็วเลยโอ้โห เร็วเกินเร็วเกิน มันก็เร็วมากเลยทุกคน แล้วก็ได้ fragment มา สองพัน สำหรับการตีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะก็โอเค เราก็ทำเผ่ามิ้งตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเรากด skill มันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับผมโอ้ยสวยได้ครับผม เนี่ยนะ โอ้ชอบชอบมีหางน่ารักตะมูตะมีหางเราก็ขยับด้วยนะดูนี่ นี่ขยับด้วยนะ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเค ถ้าคุณอยากให้ผมทำเผ่าอะไรตื่นดีครับผม ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าไปโหวตโหวตใหม่ก็ได้นะคือผมเปิดโหวตอยู่นะครับผม นี่นะครับผมโคตรเท่นะชุดผี ดูดิชุดพายกระเป๋าไปโรงเรียนเท่จัดอืมไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็บอกไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ไปกันเลยปุ้ย